สวัสดีค่ะน้องใบตองเองนะคะพบกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะเสียงรถดังหน่อยเพราะว่าวันนี้นะคะน้องใบตองจะมาหาหมอที่ จักษุรัตนิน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 
อ่าหาหมอตานะคะคุณหมอนัดน้องใบตองตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะคะแล้วเราก็กลัวโควิดเราก็เลยเลทมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เรามาหาคุณหมอแล้วนะคะโอเคใส่แมสค่ะใบตองค่ะใส่แมส
อ่า ใส่แมสแล้วมันก็จะมีจุดคัดกรองด้วย
โอเคเดินไปหาป้าป้าเลยค่ะ ไปค่ะเดินค่ะ ไปที่เคาน์เตอร์ก่อน
เดี๋ยวแล้วนะคะก็จะขึ้นไปชั้นห้าไปหาคุณหมอ
ไปค่ะกดลิฟต์ไปค่ะ
ไหน
กดเลยนั่นแหละค่ะกดเสร็จทำไงคะล้างเจลแอลกอฮอล์
อะไหนอะ
โอเค
โอ้
ไปรอกันค่ะเอาเอากระดาษมาให้ป้าอ่ะ
อ้าวแล้วทำไมมันไม่เปิดให้นะ
ไปรอแป๊บนึงค่ะลูก
นี่มันเนี่ย
กำลังลงมาแล้ว ตื่นเต้นเหรอ ไม่ต้อง
ใช่
มาตั้งหลายรอบแล้วตื่นเต้นเหรอคะ
ใช่ ใช่ใช่
<laughs> ไม่ตื่นเต้นเหรอลูกมาตั้งหลายทีแล้วเหมือนเดิมทุกครั้ง ชั้นตามมาก่อนได้ไหมชั้นห้าลูก เลขห้า โอเค นี่ตอนนี้ก็ทำอะไรอยู่คะ บอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ
นั่งรอ
นั่งรอนะนั่งรอเขาเรียกใช่ไหมคะ
ค่ะ
นั่งรอเรียกน้องใบตองตื่นเต้นไม่ได้มาหกเจ็ดเดือน ตื่นเต้นเนาะ อ่าน้องใบตอง น้องใบตองไปไหนคะ
มันไปไปห้อง
เอาน้องใบตองคะเจอคุณหมอยังคะ
แต่แล้ว
อ่ามองเพื่อนๆหน่อยค่ะหายตื่นเต้นหรือยัง
ไม่หาย
<laughs> เป็นไงบ้างคะน้องใบตองสายตาสั้นเพิ่มไหมคะ
ไม่
อ่าตอนนี้น้องน้องใบตองเที่ยวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์นะคะก็สายตาปกติหมายถึงว่าไม่สั้นเพิ่มนะใช้เลนส์เดิมได้ใช้แว่นอันเดิมนะคะ อ่ายังตื่นเต้นอยู่เลยมาตั้งหลายรอบแล้วก็ตื่นเต้นทุกรอบใช่ไหมลูก <laughs> โอเคเดี๋ยวตอนนี้แม่รถรอไปจ่ายตังค์นะคะ
ห้าพัน
โอ้ยไม่มีจ่ายเลยห้าพัน
นี่นะคะเราก็ได้ อะไรก็ไม่รู้นะคะมีเจ
ตอนนี้นะคะเราก็จะไปจ่ายตังค์แล้วก็ไปเอาใบไปให้หมอนัดนะ
ใช่ไปไป
อ่าจะทำใบนัดแล้วก็จ่ายเงินนะคะไปเลยค่ะ
แม่เมื่อไหร่จะมา
นี่นะคะโรงพยาบาลเขาก็จะมี
นี่ดูดิ face shield face shield
เป็นว่า เออ อ่าตกลงคุณหมอนัดเมื่อไหร่คะน้องใบตอง
หมอนั้น
วันที่เจ็ดสิงหา
เจ็ดสิบหา
เจ็ดสิงหานะคะวันเสาร์ที่เจ็ดสิงหามาอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้รออะไรคะ
ฮะ
รออะไรคะ
เราเราคิดเงิน
ใช่รอจ่ายเงินแล้วก็กลับบ้านแล้วค่ะ
กลับบ้านเพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนเลน
ใช่ไม่ต้องเปลี่ยนแว่นน้องใบตองดีใจไม่ต้องเปลี่ยนแว่น
ขี้เกียจ ขี้เกียจ เพราะว่าตอนเปลี่ยนแว่นปุ๊บใช่ไหมมันจะมองแบบเป็นแบบมองแบบหน้ายาว
ไม่ชัด ใช่ถ้าเป็น
ผมว่าชอบเปลี่ยนที่สุดเลย
แต่อันนี้ชัดอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
โอเคนั่งลงค่ะ ตอนนี้นะคะน้องใบตองก็หาคุณหมอเรียบร้อยจ่ายเงินเรียบร้อยนะคะ แล้วก็คุณหมอนัดวันที่เจ็ดสิงหามาอีกรอบหนึ่งนะคะ คุณหมอก็บอกว่าน้องใบตองก็ค่าสายตาดี ใช้แว่นอันเดิมได้นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนแว่นแล้วก็ ตอนนี้นะคะก็ตรวจเรียบร้อยหาหมอเรียบร้อยก็จะกลับบ้านแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณหมอบอกว่าให้น้องใบตองหรือว่าเด็กๆทุกคนนะคะ ให้เล่นโทรศัพท์พวกสมาร์ทโฟนได้ครั้งละแค่สามสิบนาทีเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นก็ออกไปวิ่งเล่น หรือไปแบบออกกำลังกายเล่นอย่างอื่นที่ไม่ต้องใช้โทรศัพท์ใช่ไหมคะ เพื่อเป็นการพักสายตาเนาะ อ่า ตอนนี้น้องใบตองก็จะกลับบ้านแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เราสองพี่น้องด้วยนะคะ บ๊ายบาย